สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง พิธาทุบเปรี้ยงถามเพื่อไทยเอาไงแน่ลั่นมีพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติไม่มีก้าวไกล วันที่ 23 กรกฎาคม 2566 ที่จังหวัดจันทบุรีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ก่อนขึ้นปราศรัยขอบคุณประชาชนจังหวัดจันทบุรีว่าตอนนี้กำลังใจยังดีอยู่ตั้งใจที่จะทำงานต่อไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ทำงานลองรับฟังปัญหาในพื้นที่และช่วยสสของพรรคตรวจสอบประเด็นเพื่อปรึกษาหารือหรือนำไปอภิปรายเพราะเรายังมีความรู้และสามารถที่จะทำงานต่อได้ไม่ได้ตั้งใจที่จะปราศัยเยอะขนาดนี้ตนตั้งใจจะใช้เวลาที่เหลือให้เป็นประโยชน์เป็นโค้ชให้สสเขตแทนว่าในแต่ละพื้นที่มีอะไรที่เป็นปัญหาเร่งด่วน เมื่อถามว่ามีความคิดเห็นอย่างไรที่มีความพยายามจะให้พรรคก้าวไกลเสียสละใน8พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล นายพิธากล่าวว่าตอนนี้คุณค่าที่สำคัญคือสัจจะไม่ใช่เสียสละสัจจะที่ให้สัญญากับประชาชนไว้ตามที่เขาคาดหวังหากเรารักษาสัจจะที่ให้ไว้กับประชาชน ก็จะไม่มีใครต้องเสียสละเพราะเป็นไปตามกฎกติกาที่มีอยู่มาตามครรลองของการเมืองปกติแต่ถ้าบอกให้เสียสละเหมือนเอาคะแนน 44 ล้านเสียงไปเทกระจาด และทำให้ประชาชนผิดหวังถึงตอนนั้นต้องยึดสัจจะและหลักการให้มั่นมากกว่ามาบอกว่าให้ใครเสียสละ เมื่อถามว่าทางพรรคเพื่อไทยได้เชิญพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐมาพูดคุยถือว่าเป็นการทำตามมติของ8พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่นายพิธากล่าวว่าตอนนี้ต้องรอทางพรรคเพื่อไทยกลับมาพูดคุยกับวง8พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลอย่างเป็นทางการ เมื่อวานตนก็ลงพื้นที่จึงไม่ได้ตามข่าวแต่ที่ได้ฟังก็เป็นการเชิญของแต่ละพรรคก็มีความคิดเห็นของแต่ละพรรคตอนนี้ตนรอแค่พรรคเพื่อไทยเข้ามาชี้แจงในวง8พรรคร่วมรัฐบาลอย่างเดียวเราไม่สามารถตัดสินใจอะไรผ่านข่าวได้ เมื่อถามว่ายังเชื่อใจพรรคเพื่อไทยเหมือนเดิมหรือไม่นายพิธากล่าวว่าก็ยังมั่นใจอยู่ เมื่อถามว่าการไปพูดคุยกับพรรคทหารจำแลงจะเป็นเงื่อนไขที่ผลักพรรคก้าวไกลออกจากการร่วมรัฐบาลหรือไม่นายพิธากล่าวว่าตอนนี้ยังเป็นแค่การพูดคุยถ้ามีการเชิญเข้าร่วมรัฐบาลจริงพรรคก้าวไกลอยู่ร่วมไม่ได้ในสมการนั้น ก้าวไกลไม่สามารถอยู่ร่วมรัฐบาลได้ถ้ามีการเชิญจริงๆแต่ณปัจจุบันนี้พูดให้ชัดผมเข้าใจว่าเป็นการเชิญมาพูดคุยยังไม่มีการเชิญร่วมรัฐบาลในส่วนนี้ต้องรอฟังจากพรรคเพื่อไทยก่อนว่าตกลงแล้วเป็นยังไงกันแน่และผมจะฟังจากปากของพรรคเพื่อไทยไม่ได้ตัดสินใจตามหน้าข่าวหรือการฟังสัมภาษณ์เพียงสั้นๆแต่ต้องฟังเหตุและผลยาวๆนายพิธากล่าว เมื่อถามว่าหาก8พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลขอให้ถอยในเรื่องมาตรา 112 จะถอยได้มากน้อยแค่ไหนนายพิธากล่าวว่าเท่าที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลได้ไปประชุมแทนมีการหารือว่าถ้าจะให้ถอยจะให้ถอยเรื่องอะไรถอยด้วยเนื้อหาอะไร และความเป็นรูปธรรมที่จะจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนซึ่งเป็นการยุติการสืบทอดอำนาจเป็นไปได้จริงหรือไม่ ไม่ใช่แค่บอกว่าให้หายไปแล้วจบ ดังนั้นต้องรอฟังในรายละเอียดและจะต้องให้เกียรติพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอยู่ในตอนนี้ว่าควรที่เขาจะฝากข้อความมาพูดถึงเรื่องใดบ้างตรงตามที่สวเคยอภิปรายหรือไม่และให้นำรายละเอียดเพื่อให้พรรคก้าวไกลตัดสินใจแต่ตอนนี้ยังไม่มีรายละเอียดอะไรเลยฟังเพียงจากปากทำให้การตัดสินใจไม่นิ่ง เมื่อถามว่ารู้สึกบีบหรือไม่เนื่องจากพรรคที่เข้ามาคุยกับพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้ ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าพรรคก้าวไกลเป็นอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาล นายพิธากล่าวว่าไม่ได้รู้สึกอะไรอย่างที่บอกถ้า8พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลจับมือกันให้แน่นใครๆก็บีบเราไม่ได้ขณะเดียวกันถ้าเราหนักแน่นและยังยืนยันในหลักการก็จะสามารถทำให้คนค่อยๆมาร่วมกับเราได้มากขึ้น ไม่จำเป็นต้องให้เขามาบีบเรา แต่ให้เราสามารถที่จะใช้เหตุผลหลักการและความต้องการของประชาชนเป็นหลักที่จะสามารถดึงพวกเขาเข้ามาอย่าให้เขามาดันเราเราต้องดึงเขาและจัดตั้งรัฐบาลที่ควรเป็นไปได้จริง ตอนนี้ยังเชื่อใจพรรคเพื่อไทยว่าคงจะพยายามอย่างเต็มที่ใช้ทุกวิถีทางที่จะรักษาสัจจะที่ให้ไว้กับประชาชนและทำให้ประเทศสามารถเดินได้นายพิธากล่าว เมื่อถามว่าคิดว่าเป็นการเดินเกมผิดหรือไม่ ที่ทำให้พรรคก้าวไกลเสียเก้าอี้ประธานรัฐสภาและเก้าอี้นายกรัฐมนตรีจนตอนนี้ถูกบีบให้เป็นฝ่ายค้านนายพิธากล่าวว่าไม่ผิดหรอกครับตั้งใจที่จะทำงานแบบรุกได้ถอยเป็นเพื่อให้สามารถจัดตั้งรัฐบาลให้ได้แน่นอนว่ามีบริบทที่เปลี่ยนแปลงไป แต่ก็ไม่ได้เกินคาดเพราะฉะนั้นยังเดินหน้าทำงานต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ